ครับ เอฟ ซี เรายังอยู่ที่สวนของพี่บรรจงนะครับ ดอกเต็มเลย วันนี้จะมีการแต่งดอก เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแต่งดอกแต่งแขนงกันไปโอ้โหกลาวเลยวันนี้ครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหใส่ไม้หน่อย อุ้ยเสื้อสวยจังเลย
ไม่เสื้อมาจากไหนมาจากไหนสวยไม่รู้
เฮ้ย เสื้ออะไรเนี่ยทำไมสวยทักสวยแท้สวยแน่สวย
ของ อันนี้แถมก็ของแถม
เหรอไหนข้างหลังเป็นไงเสื้อเรา
เนี่ยของ
โอ้
<laughs> โชว์สิน
นึกว่าป้ายโฆษณา
อันนี้โชว์สินค้าเลยครับ
อ่ะ
ใครใส่ไปไหนก็รู้ว่าเออ
อะยังไงวันนี้กิจกรรมอะไร
ก็วันนี้ก็แต่งดอกครับแต่งดอกสอยแขนงทิ้ง
แต่งดอกสอยแขนง
ครับผม
เหรอมันต้องพอแล้วไหมหรือไง หรือเอาอีกรุ่นหรือยังไง
มันมัน ก็ทำไม่มันพอมันแล้วก็ไม่เอาถ้ามันไม่พอแล้วก็เอา
ต้องตามมาเลย อันนี้คือปลายปลายนี่เหรอ
ไม่เอาแล้วสอยทิ้ง
เหรอเสียดายไหมหรือว่าไม่ต้องเสียดายมัน
ไม่เสียดายฮะมันเยอะแยะไปข้างล่างมันเยอะไปเนี่ย
มันพอใช่ไหม
ต่อฮะ
อืมหลักการยังไง
ก็
หลักการอธิบาย
ดูแต่แต่
พี่ เออครั้งนี้หันหน้ามา
ดูแต่ละช่วงอะว่ามันเยอะไหมถ้ามันติดกันเยอะเราก็ออกแบ่งแบ่ง
อ๋อเดี๋ยวลูกมันเบียดอย่างเงี้ยนะ
ใช่เวลามันไม่ใช่เบียดหรอกเวลาใช่เป็นช่วงดีลูกมันเบียดแต่ตอนนี้อาจจะเอาเผื่อไว้เผื่อเผื่อร่วงเผื่ออะไรก็
อ๋อ
อาจจะไม่มากหน่อย
เน้นไหมว่าต้องเป็นตัวท้องกิ่งหรือเป็นออกมาข้างกิ่งหรือเป็นยังไง
คือถ้าข้างกิ่งพอได้อยู่ถ้าหลังกิ่งไม่ได้
หลังกิ่งมันจะงวงหักเหรอ
ไม่ใช่เวลางวงมันจะหลุดไงหลุดง่าย
อ๋อ
ง่ายก็เลยไม่ได้
ก็เน้นท้องกิ่งกับข้างๆได้อยู่แต่ข้างข้างบนนี้ไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับ ไม่ได้
โอเค
คือแค่ข้างท้องกิ่งได้ข้างบนนี่มันหลุดได้ง่าย
เพราะบางทีเห็นก็ติดมันเต็มเลย
ใช่ฮะเขาไม่ได้นั่นไง
เนี่ยอย่างข้างบนเนี่ยเนี่ยอันนี้เนี่ยสอยหมดเลยเพราะมันเยอะมากถูกไหม
เยอะฮะสอยหมดละเดี๋ยวก็ต้องสอยแต่งหมดละ
อันนี้เขาเรียกระยะอะไร
อันนี้ครับมะเขือพวงใหญ่แล้วไงมันมันเหมือนพูดกันแบบว่าอาจจะมะเขือพวงใหญ่อะมันไม่ใช่ตีนหนูอะมะเขือพวงเล็กอะใช่
มะเขือพวงใหญ่นะ แต่ว่าที่พี่บอกว่ายังไม่ได้อัดน้ำให้มันยาวเพราะว่ามันมีรุ่นน้องโผล่มา
ใช่ไงห่วงรุ่นน้องกลัวมันเป็นใบไงเราก็เลยชะลอน้ำ
อ๋อเดี๋ยวรุ่นน้องแหลม
แหลม
แต่ว่าพวกนี้เราสามารถยืดที่หลังได้
ได้อยู่แต่ว่า
ไม่มีปัญหา
ก็เดี๋ยวให้น้ำก็กระพองขึ้นยาวขึ้น
อ๋อคือ
เราอยากให้ยาวก็ฉีดจิ๊บก็ได้ตอนนี้ก็ยาวพอแล้วแค่นี้ก็
แต่แล้วมันแต่เราดูมันพอแค่มันยังไม่โตแค่นั้นเอง
พอได้ ใช่ฮะมันยังยืดได้อีก
อืม อืมอืม
เพราะดอกยังไม่โตเต็มที่ไงมันยังใช้เวลาอีก
เห็นมีแขนงร่วงมาด้วยคือเอาออกเหมือนกันเหรอหรือไง
ออกหมดฮะออกหมดกันเหมือนเอาออกหมดเลยครับเนี่ย ตอนแขนงหมด
อ๋อ
ตอนแขนงหมดฮะ
เจือนมันเข้าไป
เจือนหมดเลยฮะไม่ไม่เหลือเลย
นี่ไงหมวกไปโดนหล่นมาแล้วเนี่ย
<laughs> เจือนไม่เหลือ
อืม
เจือนไม่เหลือฮะ
แต่ว่าไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพวกปลายใบอะไร
ไม่ฮะ
กิ่งอะไรเงี้ยไม่เกี่ยว
ครับ
รอบนี้คือแขนงกับดอก
ครับ คือแต่งแขนงกับดอกอย่างเดียวดอกมันเยอะเกินเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
ต้องสอยทิ้ง
ใช่ มองไปเหมือนอะไรอะ แล้วรุ่นน้องก็เต็มเลยนะเอาไง
เต็มฮะรุ่นน้องก็เต็มทีนี้ว่าเดี๋ยวรุ่นพี่พอรุ่นน้องก็รูดทิ้งไง เอาแบบว่า เอามือรูดทิ้งหรือว่าไกลๆก็เอาแปรงถู รูดทิ้งว่ามันพอหรือยัง
อ๋อสมมุติเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าพอนี้เราไม่เอานะ
ไม่เอาแล้ว
กล้องดูดิก็มาเยอะอยู่เนี่ย
ครับไม่พอก็ไม่เอาแล้วฮะ ก็สอยทิ้งหมดแล้วมันเยอะๆ
เนี่ยเหรออย่างเงี้ยทิ้งนะ
ครับ ครับ เยอะแยะมันเนี่ยเดี๋ยว มันเนี่ยมันเยอะเกินไปไงมันออกปลายปลายเนี่ยต้องถูไม่ไหวเลยอ่ะ
ไม่ไหวจะโยง
ใช่มันเยอะมากมันถูถูเยอะนะมันเยอะมาก
อ๋อหมายถึงเราต้องรูดมันอะ
ใช่รูดทิ้งอ่ะ
ทิ้งอีกเยอะรุ่นน้องนี่อย่างนี้อย่างนี้ถ้าพอนี่รูดอีกเยอะใช่ไหม
ครับรูดทิ้งหมดแหละ
รูดนะ
ครับ ไม่ได้เอา
แต่ว่าเรายังไม่รูดตอนนี้
อยากให้เราดูก่อนว่ารุ่นพี่มันติดเท่าไหร่ไง
อ๋อ
ถ้ารุ่น
ยัง ปลายกิ่งนั้น นี่ปลายกิ่งนี่ปลายไหม
ครับปลายก็ถ้ามันสมมุติว่าถ้าคนไม่มีปลายก็ต้องเอา
ก็ต้องเอาไว้
ใช่
อ๋อ
นี่คนมีแล้วก็เลือกตำแหน่งได้หมายถึงว่าดอกดกเลือกได้ไง
จริงๆตรงปลายมันเยอะด้วยนะ
เยอะออกเยอะฮะ
เนี่ยเป็นเห็บเลย
ออกเยอะมาก
โห
เดี๋ยวผมแต่งนั้นดูก็ได้
ไหน
ตามๆตรงนี้แต่งกัน
เจือนให้ดูหน่อย
ครับ
เจือนให้ เอฟ ซี ดูหน่อย ตอนนี้แต่งยัง
ยังครับก็แต่งทิ้งนู้นก่อน
เพราะว่าข้างล่างยังไม่มีอะไรร่วงเลยนะ
ยังฮะยังไม่ได้แต่งเลย
ยังไม่แต่งอันนี้เราเลือกไงวิธีการก็คือ
ก็เอาปลายออกเลยฮะไม่ต้อง
ปลายนี่รูดก่อนเลย
หมดหมดฮะ เนี่ย เนี่ยผมทิ้งหมด
ไปปลายนี่รูดนะ
หมดเลยฮะไม่ต้องเอาไว้
ตรงนี้เหลือไว้ก่อนถูกไหม
ใช้ก่อนฮะดูก่อน
จุก อันนี้เหลือไว้เหลือไว้นะ
ครับเนี่ยหลังกิ่งก็ออก
อ๋อหลังกิ่งก็คืออันที่มันออกอยู่ข้างบนเนี่ยออก
ใช่ใช่
โหอย่างนี้อย่างนี้เยอะดิ
ฮะ
กล้องขยับเข้ามาใกล้ใกล้ๆเนี่ย แล้วอย่างเงี้ยเราเลือกไงนับจากกิ่งใหญ่หรือกิ่งเล็กว่าจะเอาไว้กี่ลูกไงพี่
ก็เราเอาว่าเป็นเป็นพวงเป็นเป็นในก่อนเดี๋ยวค่อยมาเลือกอีกทีว่าเราจะติดเท่าไหร่
ตอนนี้คือจัดระยะเหรอ
ใช้จะระยะไปก่อนแล้ว เดี๋ยวดูทิ้งว่าเรามันติดเยอะแล้วก็เอาออกทิ้งได้
ก็คือเอาปลายออกแล้วก็จัดระยะตรงกิ่งตรงกลาง
ใช่แต่ระยะตรงระยะให้มันได้ดูเวลาลูกมีกันไม่ชนกันไง
อย่างนี้เอาออกไหมง่ามนี้
เอาออกฮะเนี่ยมันเยอะไป
อ่ะกล้องกล้องเขาต้องให้ถ่ายให้ดูก่อนว่าอย่างเงี้ยคือมันเป็นง่ามๆเนี่ยเราก็ออก
มันเยอะนะ
พวงใหญ่มากเลยอ่ะไม่ไม่เก็บไว้ถ่ายรูปขิงเพื่อนก่อนเหรอ
<laughs> มันกิ่งไม่ได้แล้วมันจะบานแล้วไง
ขิงไม่ไหวแล้วกลิ่นหอมนะ
อ่ะ เนี่ยมันจะบานแล้วเราต้องเอา
อ๋อ
เนี่ย
เผื่อเพื่อนมาไง
มันมาไหมเพื่อนมาไม่ทันเห็นเขาเหรอ
เพื่อนมาเพื่อนดูคลิปย้อนหลังแล้วกันนะ
เออ
เยอะมาก
เนี่ยออกหมดแล้วฮะ
อย่างนี้รูดนะ
รุดเลยครับ
ไปปลายนะ
เนี่ยอย่างงี้รุดเลยเนี่ย เนี่ยไม่เอาเลย
แต่เสียดายนะ
ฮะมันเยอะไง <laughs> มันเยอะแล้วก็ต้องออก เนี่ยข้างบนมันเยอะแยะ
โอ้ยอย่างนี้ต้องใช้เวลาเหมือนกันใช่ไหมเพราะเพราะมันต้องเลือกถูกไหม
เป็นเป็นเวลาฮะ ใช่ฮะใช้เวลาแต่งดูอะ
มันจะรูดมั่วไม่ได้ดิ
ไม่ได้เรามองก่อนว่าเออไหนไว้ได้อย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเด็ดเด็ดต่อยไม่ได้ไงต้องมองก่อน
ไม่ใช่ว่าเห็นว่ามีเยอะรูดเพลินเลย
ใช่
หันไม่ทีเกี้ยง
เกลี้ยงเกลี้ยงตับเลยเนี่ย
อ๋อ จริงๆอ่ะรุ่นหนึ่งพี่ก็น่าจะพอแล้วไหม
ก็ดูแต่ก่อนว่ามันมันยังไงเราก็ไม่รู้อะถ้าเกิดไม่พออะ
เผื่ออากาศเพี้ยน หรือไง
ไม่ถ้าเราฉีดแล้วเหมือนเนี่ยมันลวกเนี่ยเราฉีดทิ้งไม่อยู่ มันก็เหลือน้อย
อืม
ต้องให้เผื่อไงรถยาตัวนี้พี่อยู่เปลี่ยนยาใหม่แล้วเนี่ยผมฉีดไปสองที่ไม่อยู่เลยนะ
เผื่อ เผื่อเพี้ยระบาดอันนี้เพี้ยไฟกำลังแหวกแหวกเข้าไปเลยนะ
ใช่เพี้ยไฟลงไฟไฟลงใช่ ขนาดพ่นไปสองครั้งมันยังไม่เอาไม่อยู่เลย ก็เลยต้อง
อ๋อ บางทีตัวยารอบแรกมันไม่ได้เราก็ต้องสำรองไว้ก่อน
เอา ใช่ เปลี่ยนเปลี่ยนตัวอื่นใหม่
อ๋อฉะนั้นอย่าเพิ่งรวดเดียวแต่งให้หมดถูกไหม
สลับ คือเอาเน้นเน้นแบบเนี้ยให้มันเยอะหน่อยแหละ เนี้ยธรรมดาผมทุกปีผมจะนี่เลย เนี้ยให้มันเหลือน้อยแต่ปีนี้กลัวมัน
อืม
กลัวมันจะร่วงหมด
นะกล้องกล้องเข้ามาข้างนี้
นะ เนี่ยผมแบ่งนี้เลย
หมายถึงว่าในหนึ่งช่อพี่ก็เด็ดออกด้วยถูกไหม
ใช่เอาไว้สักยี่สิบดอกก็พอแต่ถ้าปีนี้มันเพี้ยไฟแรงแล้วก็เผื่อหน่อย
อ๋อ
เดี๋ยวมันร่วง
คือไงเมื่อเมื่อกี้เนี่ยเป็นพุ่มใหญ่สมมติว่าเป็นร้อยเลย
ใช่พุ่มใหญ่ ใช่เป็นหลายเยอะ
พี่ก็ดึงข้างๆออกให้เหลือสักยี่สิบก่อน
ใช่ยี่สิบแล้วก็แบ่งไปเรื่อยไปเรื่อย
อ๋อคือ
เป็นระยะเนี่ย
นอกจากจะจัดระยะแล้ว
ใช่ลองแบ่งช่อดอกอีก
เรายังแบ่งช่อในในช่อนี้ด้วย
ใช่แบ่งช่อดอกอีกมันเยอะไปไงเวลาบานมันหลายวันพอจะหมดอ่ะมันใช้เวลาหลายวัน
อืม มันก็ใช้พลังเยอะดิ
ใช่มันเสียเวลาบานเราบานเมื่อเราบาน บานอาทิตย์หมดเนี่ยมันขึ้นลูกเร็วฝ่ากับคนที่เขาไม่แต่งอ่ะบานใหญ่ไงใช้เวลา
มันมันบานไม่อยู่สักที
ใช่เป็นเวลาสิบห้าวันอย่างเงี้ยผ้มจะบานไม่เกินเจ็ดวันก็หมด
โอ หมายถึงว่าพุ่มใหญ่ๆอย่างงู้นเอากล้องซูมให้เห็นไหม
อ่ะออกหมดเลยฮะ
เดี๋ยวเราต้องไปแงะมันออกให้มันเหลือสักยี่สิบดอก
ใช่เงี้ย ใช่เงี้ยออก
โอ้
เงี้ยออกหมดแล้ว
แสดงว่าการแต่งมันมี step อยู่นะ
นี่ฮะมันต้องใช้ต้องดูด้วยว่าเออเราจะเอาไว้ตรงไหน
อ่า อ๋อ
ทีนี้ก็มันมากเกินไปมันก็ไม่ได้ไง
ถือว่าการแต่งดอกเนี่ยมันมีความสำคัญไหมพี่
มันช่วยให้ดอกโตเร็ว
อืมมัน
สมมติว่าถ้าเราไม่แต่งเลยเนี่ยดอกจะโตช้าแล้วเราแต่งปุ๊บเนี่ยมันเกินอาทิตย์มาดูใหม่บอกจะโตเร็ว โตเร็วฟ้า
เหมือนมันก็เป็นอีกหนึ่งเค
คือเหมือนน้ำเลี้ยงเราไปมันมันต้องเลี้ยงหลาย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 ดอกไหม
อ่าอ่า
อันนี้มีแค่ธรรมดามีแค่เป็นเป็นพันพันดอกเหลือแค่ สามสี่ร้อยดอกอ่ะมันก็ โตเร็ว
หมายถึงว่าอาหารมันก็จะมาระดมระดมอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ไม่ไม่อิเล็กเคขะไปทั่วต้น
ใช่มันไปเลี้ยงทั่วต้นไงเลี้ยงทุกกิ่งทุกก้านอ่ะมันก็เลย
อืมอืม
ไม่ไม่โตช้าไงมันก็เลย
แสดงว่าแต่งดอกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคไหม
มันเร็วกว่ามันเร็วกว่ากับที่คนเข้าไปเป็นพวงแบบธรรมชาติอ่ะเขาไม่สนใจต้องทำอ่ะ
หมายถึงมันต้อง มีเทคนิคในการแต่งด้วยถูกไหม
ใช่ใช่ฮะ
อุ้ยช่อใหญ่นะทิ้งเลยเหรอ
ครับก็มันนี่เยอะแยะไป เนี่ยนี่
บางคนเสียดายนะนั่ง
แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว
กลืนน้ำลายอยู่นะ นะ
มันเยอะไง
อ๋อ บางคนก็บอกว่าแต่งไม่ลงอ่ะต้องอยู่บ้านให้คนมาแต่งแทน
เขาไม่เคยแต่งไงเขาก็เสียดาย
เขาเสียดายไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ คนไม่เคยแต่งก็เสียดาย
อ๋อ แต่เราไม่มีปัญหานะ
ใช่ครับผมแต่งมาทำทุเรียนมาป่านนี้ผมแต่งทุกปีไงไม่เคยที่จะไว้แต่งทุกปี
ใช่ไหม อื ม
แต่งหมด
เยอะจนไม่รู้เยอะยังไง ไม่ใช่เดี๋ยวเห็นอยู่กิ่งเดียวเนี่ยหรือมันมีกิ่งเดียวหรือเปล่า
<laughs> ไม่ฮะมีทั้งต้นมีทุกต้นด้วยมันจะมีต้นเดียวนี่
มีแบบนี้ทุกต้นนะ
ใช่ครับ
เนี่ยเนี่ยเรามองไปต้นนั้นก็เยอะนะ เอฟ ซี อ่า
จะไว้ประมาณนี้ไม่หลุดทิ้งเลย
เดี๋ยวเราเดินสักต้นหนึ่งว่าให้ดูก่อนว่ามันมีทุกต้นแบบนี้นะ
ได้
เอฟ ซี นะเอากล้องกล้องแพนมา
ครับ ตัวนี้โชว์เลย
นี่นะ แบบนี้เลยนะ
ครับ
อ
มันยังร่วงอ๋ยู่ก็เลย
อ
ไม่ค่อยเท่าไหร่มัน
ของแท้ของแท้
หลุดทิ้ง
อันนี้รูดเพลินเลยนะมันเยอะ
ครับมันเยอะก็เลยต้องออก แล้วมันต้องไว้มากไง
โอ้ รูดไม่ปรึกษาหารือ
<laughs> ถ้ารู้แล้วคนดูจะได้ก็บอกมันไม่ได้อีก
เสียดายดิเราก็เสียดาย เพราะค่อนข้างจะเยอะ
ใช่ถ้ามันธรรมดาถ้าไม่ถ้าไม่ร่วงแบบโดนเพี้ยนะมันจะ เรากล้าแต่งเยอะถ้าแต่งมากนะ มันจะหลุดได้เหลือน้อย
แต่ว่าช่วงนี้เพี้ยมานะ
ใช่เพี้ยไฟลงเนี่ยมันมันถือว่าถือว่าแรงปีเนี้ย
ปีนี้แรงนะ
ขนาดฉีดของแม่ตุ่มมันโดนไปสองสองต้น
อ๋อ
เพิ่งเปลี่ยนเอายาเปลี่ยนเข้าใหม่
นี่อุปกรณ์แต่งของเราคมกริบ
คืออันเนี้ยมันยืดได้หดได้
ดำดีได้พอได้นะ
ยืดได้หดได้
โอ้ดอกข้างบนเยอะมากอ่ะ
เนี่ย มันสามารถยืดได้งี้เลย ที่เราเอาต่ำๆแล้วก็มาเด็ดยืดมัน
อืม โอ้ข้างบนเยอะอ่ะ
เยอะฮะได้แต่งล่างก่อน
แต่งเหนื่อย เหนื่อยแต่ง แต่ว่าดีกว่าไม่ได้มีแต่งนะ
ใช่ใช่ถูกต้อง ถ้าไม่มีแต่งนี่ยุ่งเลย แต่ง
ไปแล้วผู้ช่วยเรานะครับ
เออ เอาเอาไหนเอาเลย <laughs> เอาไหนแต่งเลย
ต้นหนึ่งแต่งอยู่ประมาณสองวันนะพี่ เพราะว่าก็เสียดายช่อนั้นเสียดายช่อนี้
อ่า ก็อันนี้
อันนั้นก็อร่อย อันนี้ก็อร่อย
อ่า
เออ นึกถึงตอนมันเป็นลูกไง
อืม
แล้วก็เสียดายอยากให้มันมีเยอะๆเต็มต้นใช่ไหมล่ะ
อันนี้ยังไม่ได้แต่ง อันนี้เอาออกไหมลุงจง
ออกหมดแหละ
แต่งเลย
อืม
อันนี้ไม่เอาเลยเหรอคะ
ไม่เอาอะเอากิ่งแย่ก็ได้
โอเค
ข้างบนน่าจะแต่งมันอยู่นะ
ใช่มันเยอะไง
เพราะมันเยอะมาก เป็นกระจุกกระจุกเต็มเลย
ถูกต้องเนาะคุณจงเนาะ
ครับ นี่ยังไม่เอาเลยเนี่ย
ไว้แค่พวงนี้ก็พอแล้วคุณจง
นี่ยังไม่เอาเลยเนี่ย เนี่ย
รู้สึกยังไงพี่ที่เราแต่งดอกแล้วคนอื่นเพิ่งตาดอกมา
เราจะไปว่ามันก็ไม่ได้นะ เขาก็อยากได้เหมือนเราแต่เขายังไม่ออกไง เรา
อืม มันมันหลายปัจจัยนะปีนี้นะ
ใช่ฮะมันทั้งอากาศทั้งเตรียมเตรียมต้นอาหารพร้อมไหมมันก็แล้วแต่ว่า
อากาศ ฝน
มันพร้อมไหมปีนี้ก็ เพี้ยเอยอะไรเอยยาแรงทุกอย่าง
อืม
ปีนี้โดนใบเหลืองกันทุกทั่วจังหวัดจันทร์อ่ะใบเหลืองอ่ะ
เหรอ
ใบเหลืองรวมทั่วหมด
ก็ให้พี่บรรจงสรุปอย่างนี้
ครับ
อันดับแรกที่เราคิดจะแต่งดอกให้นึกถึงเรื่องอะไร
แต่งดอก
อ่ะไอแต่งดอกแต่งแขนงเนี่ยนึกถึงอะไร เหมือนเหมือนลำดับที่เราจะต้อง จัดวางจัดเรียงหรือ step การแต่งเนี่ย
ใช่ก็ต้องดูดอกกันว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนไง
อ่า
แล้วค่อยมาแต่งว่าเราคนไว้ตรงไหนได้กิ่งไหนโยกได้แล้วก็
อ่า อืม
เลือกไว้
อย่างเช่นกิ่งนี้เราตัดออกมานี่ก็คือเหมือนระยะเริ่มห่างๆแล้ว
ใช่ฮะ
จากที่มันอ่ะให้ เอฟ ซี ดูปกติมันจะเป็นช่อใหญ่
ใช่เป็นปั้นเลย
เราก็มีการฉีกออก
ใช่
ฉีกพวกนี้ออกไป
ใช่ครับ
ฉีกจนเหลือแค่นี้
ครับ
อ๋อ
คือแบ่งช่อดอกไงแบ่ง
อันนี้เรียกว่าแบ่งช่อดอก
ใช่แบ่งช่อดอก
ไม่ใช่ตัดออกหมด
ไม่ไม่แบ่งแบ่ง
อ่ะ นอกจากจะมีตัดออกหมดแล้วนะมีแบ่งช่อดอกด้วย
ครับ
อืมแล้ว แขนงเอาหมดเลย
ออกหมดฮะว่ามัน
แขนงไม่เหลืออย่างนี้นะ
ไม่เหลือฮะ ตอนนี้มันมีตอนช่วงที่ว่าตอนฝนหน้าฝนเราดอกชุดแรกออกพร้อมกับดอก
อืมอืม
ก็เลยยังไม่ได้ตัดตัดพร้อมแต่งดอก
อืม ตัดพร้อมดอก อ่ะให้กล้องหันหลังมางี้พี่บรรจงมานี้
ครับ
ตรงนี้แต่งเสร็จยัง
เสร็จแล้วฮะเสร็จแล้ว
กิ่งนี้แต่งเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วครับ
มันก็จะห่างๆหน่อยละ
ครับห่างๆใช่ฮะ
เขาเรียกว่ามีระยะห้อยๆเหมือนกิ่งเนี้ยเรามองว่าใหญ่ อาจจะไว้ได้หลายลูกอยู่ใช่ไหม
หลายลูกอยู่ ก็เกือบสิบลูกได้อยู่เจ็ดแปดลูกหกเจ็ดลูกได้อยู่
อ๋อ พวกนี้คือเราฉีกเราฉีกแบ่งแล้วเนาะ
แบ่งแล้วแบ่งแล้ว
แบ่งพวงหมดแล้ว
ใช่ฮะ
อ๋อมันก็เลยเหลือแค่นี้
ใช่ฮะทำดามปั้นใหญ่ๆเนี่ย
ยี่สิบลูกโดยประมาณ
หรือยี่สิบดอกยี่สิบดอกประมาณประมาณนั้นยี่สิบดอก
ยี่สิบดอก คือพี่บรรจงอาจจะไว้ให้เหลือประมาณยี่สิบดอก
ใช่
ก็คือฉีกพวกนี้ออกไป
ใช่ครับ
แล้วก็มีการเว้นระยะประมาณเท่าไหร่คืบนึง
ใช่ฮะถ้ามันแต่เรามีเยอะเราเว้นมากได้แต่นี้เราเผื่อ
เราเผื่อไว้ก่อน
ใช่เผื่อไว้ก่อน
เพราะว่าเห็นบอกเพี้ยไฟระบาด
เผื่อตอน ใช่ฮะเราขึ้นลูกเราแต่งได้อีก
อืม
ให้ขอให้มันติดก่อนแล้วใช่แล้วแต่งได้อีก
ทำไม่ติดก่อนนะอ่า อ่ะทีนี้เบื้องต้นในการแต่งดอกแต่งแขนงก็ประมาณนี้
ครับ
เนาะเรียกว่า step แรกก่อน
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูอีกทีว่ารุ่นน้อง
ใช่รุ่นน้องมาถ้า
มายังไง
รุ่นพี่พอรุ่นน้องก็สอยทิ้ง
รุ่นน้องก็รูดไปเลย
ใช่ฮะ
อืมเดี๋ยวมาติดตามเป็นระยะแล้วกัน เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นแนวทางแต่งดอกของพี่บรรจง
ครับ
ประสบการณ์นี่ร้อยกว่าปีแล้วนะ
ร้อยปีมันไม่เกิด <laughs> ร้อยปีไม่เกิด ซานโฮโมเดลดีจริงนะครับผม ของเขาเยี่ยมนะครับผม
มีทุกกิ่งนะครับ
ครับมีทุกกิ่งครับ
พี่ก้มหน่อย จะถึงพื้นอยู่แล้ว
ครับมีทุกกิ่งครับเนี่ย
จะถึงพื้นแล้วนะ
มีทุกกิ่งเลยครับไม่ว่ากิ่งไหนเขายันโค้งยันปลายครับผม สินค้าของเขาซานโฮทุกตัวดีทุกตัวครับผมไม่มีคำว่าไม่ดีครับผม
บรรจงลองแล้วใช้ได้เลยนะ
ครับ ลองมาแล้วฮะปีนี้ปีสามแล้วปีสี่แล้วครับผม ถ้าใครไม่ลองก็จะเสียใจนะครับดอกมาช้า